อย่าทำสามสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณไม่อยากให้คนรักของคุณเบื่อคุณก่อนถึงวาระที่เขาจะจากไป แต่เขาจากก่อนวาระที่เขาจะจากไป หนึ่งเลย คุณอย่าควบคุมคู่ของคุณ คุณอย่าควบคุมด้วยสภาวะอารมณ์ของคุณ ด้วยการที่คุณใช้ภาษาไม่ดี หรือพฤติกรรมต่างๆ ที่คุณทำให้เขารู้สึก ฉันไม่อยากจะอยู่พลังงานแบบเนี้ย ฉันอยากจะเดินหนี ฉันอยากจะอึดอัด ฉันอยากจะมีบ้านเล็กบ้านน้อย ถ้าคุณไปควบคุมเขา ยิ่งเป็นผู้เขาไม่อยากจะอยู่กับอะไรที่มันเยอะเกินไป อะไรที่มันเยอะเกินไป ไม่ใช่แต่ผู้หรอก แม้กระทั่งผู้หญิงอย่างเรา เราก็ไม่อยากจะอยู่อะไรที่มันเยอะเกินไป อะไรที่มันหนัก อย่าควบคุมใครนะคะ สอง คุณต้องมีพื้นที่ให้เกียรติให้ค่า ซึ่งกันและกัน พื้นที่ของตัวเอง พื้นที่ของเขา ให้เกียรติเขา ให้เวลาเขา เราอย่าโตเอาตัวเราเนี่ยค่ะ ไปยัดเยียดอยู่กับความสัมพันธ์ อยู่กับคนรักของเราอยู่ตลอดเวลา เราต้องมีพื้นที่ของเราบ้าง มีพื้นที่ให้เรามีความสุขของตัวเอง เราต้องมีความสุขของตัวเองให้ได้ ถ้าเรามีความสุขกับตัวเองให้ได้ ก็คือว่าเราเป็นคนที่รักตัวเอง เราเหลือเฟือ แล้วเราก็ส่งขึ้นพลังงานเหลือเฟือให้กับแฟนของเราได้ โอเคไหมนะคะ ข้อต่อมาคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะไปเปลี่ยนคนรักของคุณ ไปเปลี่ยนแฟนคุณไม่ได้ค่ะ คนเรามันไม่สามารถเปลี่ยนใครได้หรอก ถ้าตัวของเราเองไม่อนุญาตให้เปลี่ยน คุณจะไปเปลี่ยนแฟนให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ เลิกสนะเหล้า เลิกสนะเจ้าชู้ไม่ได้ ทุกคนเขาจะเปลี่ยนเมื่อเขาอยากจะเปลี่ยนเอง คุณมีหน้าที่เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ คุณมีหน้าที่โฟกัสจิตใจตัวเอง โฟกัสความคิดของตัวเอง โฟกัสพลังงานของตัวเอง วันเนี้ยคุณอยู่ในคลื่นแบบไหน คุณอยู่ในคลื่นที่สูง หรือคุณอยู่ในคลื่นที่ต่ำ คุณมาเช็คตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในความรักนะคะ